เอาละฮะ สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับ First Blood นะครับผม และตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Soul Son Studio นะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับผม โอเค อ่า ไปเริ่มกันเลยฮะ ก่อนอื่นเลย เราต้องตัดไม้ฮะ อ่า ตรงนี้เป็น อ่า นี่นะฮะ ตรงจุดเกิดของเรา ตรงนี้เราจะจำเอาไว้นะครับผม เพื่อที่จะ ไว้ทำฟาร์มทำอะไรนะฮะ แบบเป็นที่ปั๊มนู่นนี่นั่นนะครับผม ก่อนอื่นตัดไม้กันดีกว่านะฮะ ไปเลย คืนแรกของเรานะฮะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีที่นอนซะก่อนนะครับผม โอเค ตัดไม้ ตัดไปหนึ่งต้นก่อน โอเค จากนั้นเรามาคราฟกันก่อนเลยฮะ โต๊ะคราฟนะครับผม โอเค ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ นี่พอดีเลย ตั้งแผนที่ ปั๊บ เข้าให้ โอเค เอาไม้มาอย่างนี้ฮะ แล้วก็ทำที่ขุดก่อน เดี๋ยวผมจะไปหาหินมาก่อน โอเคป่ะ ตรงนี้นะ จำไว้ ผมจะจำทางได้ปะเนี่ย โอเค ไปกันเลย โอ้โห เฮ้ย อยู่บนเกาะปะเนี่ย เฮ้ย เพื่อนๆ เราอยู่บนเกาะ โอ้โห ทำไงดีฮะ เราติดเกาะแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องขุดเหมืองกันเองนะครับผม อ้าว อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ตรงนั้นนะฮะ โอเค พอดีเลยมีขนแกะ อ๋อ ก่อนอื่นเราไปหาที่ขุดเหมืองกันดีกว่า โอเค ผมจะขุดตรงนี้ละกันฮะ ขุดลงไปเลยนะครับผม ยังดีนะที่มีแกะอยู่ ซึ่งเราจะไม่ฆ่าแกะนะครับผม ถึงเราจะต้องการเตียงนอนก็ตามในคืนแรกนะฮะ เพื่อที่จะแบบสคิปข้ามวันไป แต่เราก็จะไม่ฆ่านะครับผม เพราะว่ามีอยู่ไม่กี่ตัว เราก็ต้องหาเหล็กมาทำกรรไกรตัดขนแกะนะฮะ โอเค ขุดลงไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เราไม่ได้เอาโต๊ะคราฟมาด้วยเนาะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปคราฟข้างบนเอา โอเคมา ก่อนอื่นขุดลงไปก่อนเลยฮะ โอเคครับ ก่อนอื่นผมจะมา คราฟเป็นที่ขุด หินกันก่อนนะครับผม เพราะว่า จะได้ขุดเร็วขึ้นนะ โอเค แต่เมื่อกี้ไม่มีฐานเลย เฮ้ย ตรงนั้นมีเกาะด้วยเพื่อน เฮ้ย นั่นไงเกาะ เราเจอเกาะแล้ว เฮ้ย อะไรแดงๆอยู่ใต้น้ำอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ลาวาเพื่อน ข้างใต้เป็นลาวาเนี่ย เป็นบล็อกลาวา อืม ก่อนอื่นเราจะไม่เสียเวลา เราไปทำคบเพลิงก่อน เออ ทำเตา furnace ด้วยฮะ ใช่ปะ มันเรียกว่า furnace ปะ เออ furnace โอเค ทำเตาเผาไว้นะ โอเค จากนั้นเราไปหาตัดไม้กันนะ อันนี้ก็ปลูก ปลูก จะตัดไม้มาทำถ่านก่อนนะ เพื่อเอามาทำคบเพลิงกันก่อน เราจะได้มีไฟลงเหมืองครับ โอเค เราได้ไม้มาแล้วนะ แล้วก็ ทำอย่างนี้ใช่หรือเปล่า อ่า ใช่ เอาแบบนี้ เผาถ่าน โอเคครับ แบบนี้ โอเค เราได้ถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาทำไม้เพิ่ม เพื่อที่จะเอาถ่านนะ รอไปฮะ ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วจากนั้นก็เผา cobblestone เล่นไปนะ เพื่อที่จะได้แบบหินเรียบ ใช่ไหม ก็เป็นหินแบบนี้ นี่ stone เป็นแบบนี้ก็จะมีความสวยงามขึ้นมา โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อน เรามาทำ คบเพลิงกันก่อน โอเค ได้มาสิบหกอัน โอเค ไปลงเหมืองต่อกันเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวทำ pickaxe เพิ่ม อีกสักอันหนึ่ง โอเคไป เหมืองเราอยู่ตรงนี้ นี่เห็นแล้ว ปึ้ง ปักไปข้างบนดีกว่า โอเค อันนี้ก็ ขุดให้หมดไปเลย เรากด วาย สาม เพื่อดูความลึกนะครับผม นี่จะอยู่ตรงช่องด้านซ้าย x y z ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ความสูงประมาณ ห้าสิบเจ็ด บล็อก จาก ความสูงข้างล่าง เออเขาเรียกว่าบล็อกอะไรนะ ลืมละ ไม่ได้เล่นนานนี่เพิ่งกลับมาเล่นนะฮะ bedrock เออ bedrock ที่จะขุดไม่ได้ฮะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ความสูง ห้าสิบห้า ไปกันเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวไปถึงข้างล่างแล้วเจอกัน ตอนนี้เราก็มาเจอเอ่อเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ขุดไปเลยนะฮะผม คือตอนนี้อยากได้ถ่าน ถ่านคือแบบหายากจังอะ โอเค แต่เราเจอเหล็กเยอะอยู่ฮะ โอเค ถือว่าดีฮะ ถือว่าดี มีเหล็กด้วย โอเค เราจะขุดลงไปทางอื่นนะ เปลี่ยนทางบ้าง โอเค ขุดไปทางนี้ เอ้า เจอเหล็กอีกแล้ว เจอเหล็กอีกแล้วครับผม ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะ เจอเหล็ก ขุดไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะลงไปให้ถึงชั้นข้างล่างสุดนะฮะ ประมาณสักชั้นที่สิบหก สิบ สิบถึงสิบหก ประมาณนี้ฮะ ส่วนใหญ่จะมีเพชรอยู่ล่างๆนะฮะ เราก็จะลงไปนะครับผม เพื่อที่จะไปหาแร่ที่มันมีมูลค่าสูงครับผม โอเค อุ๊ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เจอลาวาครับเพื่อนๆ เฮ้ย ดันเจียน เฮ้ยเพื่อน เจอดันเจียนว่ะ เอาละ เอาว่ะ เฮ้ย เขาเรียกอะไรนะ เนี่ย โอ้ย มี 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 skeleton ด้วย โอ้ย creeper โอ้ย ปุ๊บ เอา อุดไว้ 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 เอาหมด อุดไว้ เออ โอเค เราเจอดันเฉยเลยฮะ เพื่อนๆ เราลงมาจากตรงไหนเนี่ย ลงมาจากข้างบน เดี๋ยวเราทำทางขึ้นไว้ โอเค โอเคฮะ โอเค เราก็เจอฐานด้วย ต้องสำรวจให้หมดนะฮะ ข้างบนเหมือนจะไปไหน โอเค สุดทางเรียบร้อย ขุดฐานไปก่อนนะครับผม โอเค ขุดไปให้หมดเลย เก็บเกี่ยวทรัพยากร ให้คุ้มค่า ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นประมาณ สี่สิบห้า เนี่ย สี่สิบห้า ความสูงบล็อกของบล็อกอ่ะ สี่สิบห้า จากเบสบล็อก โอเค เก็บหมดเรียบร้อยไป เก็บตรงนี้บ้าง เราเดี๋ยวค่อยลงมาสำรวจพื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ตอนนี้เก็บทรัพยากรไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมี monster เยอะนะฮะ ข้างล่าง เดี๋ยวตาย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม แบบตัวเปล่าไม่มีชุดเกราะไม่มีอะไรเลยนะ ก็วันแรกนะฮะ อยู่ให้ได้ก่อน ปิด ปิดลายตาเนาะ ปิดไว้ โอเค ปักไฟไว้ด้วยฮะ เดี๋ยวมี monster เกิด ถ้าเป็นซอมบี้ไม่ว่า แต่เป็น creeper นี่เฮฮากันเลยทีเดียว โอเคป่ะ จะเอ๋ creeper ไปแล้ว ขึ้นไปแล้วฮะ เอาเหล็กของเราไปเผากันดีกว่า อืม ตอนนี้มืดแล้วครับผม ซึ่งเรายังไม่ได้ปักท็อตเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราทำท็อตไว้ปักข้างบนเกาะของเราดีกว่า เดี๋ยวจะมืดเกินไป แล้วเดี๋ยวมี monster มาเกิด ทันปะเนี่ย ทันปะเนี่ย ผมว่าอาจจะมี monster มาเกิด เฮ้ย ไม่ แกะของเราตายซะแล้ว โอ๊ย ไม่ทันแล้วครับเพื่อนๆ มี monster เกิด โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเยอะแยะเลย monster เกิดแล้วเพื่อนๆ ไม่ทันละ เฮ้ย หมาป่ามากัดแกะเราทำไม เฮ้ย หยุดหยุด ไอ้เจ้าหมาป่า หยุด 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 เฮ้ย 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 ตาย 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 ตายแล้ว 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 อุ้ย อุ้ย เออ เพี้ยนเพี้ยน ทำไงดีอ่ะ ดูดิ มีซอมบี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนเป็นซอมบี้ชาวบ้านหรือเปล่า นี่ชาวบ้านอะไรอ่ะ ถ้ามันมีหูด้วยอะดูดิ เออ คืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น คืออะไรวะ เมื่อกี้เราไปตีหมาป่านะฮะ มันก็เลยจะโกรธเราละมั้ง ดูดิเพื่อนๆ มันกัดแกะเราตายหมดเลยอ่ะ เสียดายขนแกะ แต่ก็เออไม่เป็นไร เราก็ โอ้ย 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 โดนกัด โดนซอมบี้กัด งั้นไม่เป็นไรฮะ เราปิดเลย ปิดถ้ำ เราจะมาอยู่ในถ้ำกันนะ วันนี้ คืนนี้เราจะมาอยู่ในถ้ำกัน แล้วก็ไม้มีจำกัดด้วย โอเค ยังพอครับตัวครับได้อยู่นะโอเค ปึ๊บ ก่อนอื่นทำเตา เฟอร์เนสกันก่อน โอเค แล้วก็เผา เผาเหล็กก่อน ขนแกะ โอเค เรามาทำเตียงนอนเลยแล้วกัน ปึ๊บ ปั๊บ อุดไว้ เตียงนอนของเรา อันนี้คือจะเป็นที่พักชั่วคราวของเราคืนนี้นะผม โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องทำอีกเตาหนึ่งผมว่าเพื่อจะได้เผาเนื้อปึ๊บสามปึ๊บเพราะว่าหลอดอาหารของเราลดลงไปสองนะ แต่ว่าเลือดเราเนี่ยลดไปเยอะเลย เราต้องกินเพื่อเพิ่มเลือดของเรานะครับผม โอเค งำงำงำโอเค เรียบร้อย คืนนี้เราก็จะอยู่ในนี้จนเช้าเลยนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเราทำ pickaxe กันก่อน พอไหมเนี่ย ทำ pickaxe ครับ แล้วก็ทำดาบดีกว่านะ monster เราเยอะ เราจะไป fight กับมันเลยเพื่อนๆ เราจะไม่สนอะไรละโอเค ไป เราจะขึ้นไปดูข้างบน นอนก่อนดีกว่า ผมว่า โอเค คืนแรกผ่านไปเรียบร้อย ภารกิจสำเร็จนะฮะ เพื่อนๆ โอเค ภารกิจของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการเอาชีวิตรอดคืนแรกของเรานะฮะ โอเค แล้วก็ได้เหล็กมาเจ็ด มาเจ็ดแท่งนะฮะ เออ ไปขึ้นไปดูกันฮะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็จะปักท็อต ให้เต็มเกาะของเราเลย เพื่อกันเฮ้ย creeper มา โอ้มา พ่อมา พ่อเขียวๆมาแล้ว เหลือแต่หมูอะทำไงดีวะ แกะตายหมดเลยโอ้หมาป่ากัด จุ๊บนี่จะฆ่าเราเหรอฆ่าเราเหรอฆ่าเราเหรอ นี่ ตายไปซะ น้อง creeper เอ้ยทำไมเยอะจังเลยอ่ะ creeper ผมจะวิ่งปักให้ทั่วเกาะเลย เจ้าเอ๋หวัดดีเต่า ผมว่าเราไม่น่าวางพอ ไม่ไม่พอจริงด้วย สวัสดี creeper ปุ๊บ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 อย่าระเบิด โอ้โห ไม่นานแล้ว ไม่เยอะจังอะ creeper เยอะจังอะ น้อน โอ้โห น้อน น้อนระเบิดเลย โอ้โห สร้างอารยธรรมของเรา เกิดรูแหว่ง เดี๋ยวค่อยมาซ่อมฮะ เราจะไม่ทำ คือมันเป็นเกาะเพื่อนๆ เข้าใจปะ แล้วมัน มันหลบยาก เนี่ย โอ้ skeleton อีก ปั๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย นาย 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 นายจะไฟเราเหรอ อุ้ย อุ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว เกือบ หมดแล้วปะ หมดแล้ว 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 โล่งอกไปเพื่อน นี่ไอ้เจ้าหมาป่า คือเราก็อยากเลี้ยงมันนะ เอาเก็บไว้เลี้ยงแล้วกัน เก็บไปเลี้ยงนะ ดีมันไม่กัดหมู เราพอเลี้ยงหมูได้ เรามีเตียงละ ไม่เป็นไร อืม โอเคฮะ คลิปนี้ก็ อุ้ย นักรบย่อมมีบาดแผลนะเพื่อนๆ โอเค ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี สอง ครับ อี พี หน้าเรามาสร้างบ้านกันนะครับผม ก็จะเลือกวิวแถวๆนี้แหละ จะสร้างบ้านริมทะเลนะฮะ โอเค บ๊ายบาย